โอ้ ทำไมเธอเล่นกระจอกจังวะเฮ้ยฮะถามหน่อยดิ
สองครับ ตีเบิ้ล
เออโทษทีโทษทีโทษที
บาเล่นแล้ว
เอาแล้วคุยทำทำเสร็จยัง
ฮาเมา
เอาก่อนจะไปดูคลิปนี้นะท่านผู้ชมฝากกดไลค์นะครับผมให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยละกันนะโอเคผมใครกดแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยร้าน First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ เจ็ด เลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกดไอเทมต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ไอ ดี เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะหวัดดีวัยรุ่น Blox Fruits กันทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ KINGNONKD นั่นเองนะครับเอาละวันนี้คุณเห็นไหมคุณนราทิพย์มาอัดคลิปกับผมครั้งแรกในชีวิตแต่ผมบอกเลยผมจะแกล้งเขาเว้ยท่านผู้ชมคือเขาไม่รู้ว่าผลถาวรมีผลนั่นผลนี่เขาไม่รู้ทั้งสิ้นนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปสุ่มผลก่อนถ้าเกิดว่าได้เกลือผมจะเอาไปให้แฟนผมละให้แฟนผมกินเว้ยนะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองแกล้งแฟนนะยังไงท่านผู้ชมก็ยังไงก็อยากให้ผมแกล้งไงคอมเมนต์ด้วยนะคนดูครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยกันนะครับโอเคปะ let's go ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะบะ let's go ไปดูกันเลยครับผม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมไง
เกมอะไร
ก็ Roblox ไง
เราบอกแมปอะไร
Blox Fruits
เย็ดโคตรเฟี้ยวไหนเธออยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
<laughs> เขาไม่รู้อ่ะ
เอาเอาแล้วไม่รู้อีกเอา แล้วตีเป็นยังเนี่ยกระโดดเป็นยัง
เป็นแล้วเป็นหมดแล้วเป็นหมดแล้วเป็นหมดแล้ว
ฮะ วิ่งเป็นไหมนะเป็นใช่ปะ
เป็นใช่ครับ
เจ
เป็น็เป็น
ดโคตรเฟี้ยวว่ะโคตรเฟี้ยวเลย ไหนเธอเธอเวลเท่าไหร่นี่ เฮ้ย น่าจะก่อนเนี่ย
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมร้อยไหนวะมันดูก่อนไหนวะ เป็นเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไง
ไม่รู้ที่มันเป็นเรือ มันเป็นเรือได้แล้วมันก็มีวงกลม
ฮะ
แล้วก็มี
<laughs> อะไรวะแบบอะไรอะไรอะตรงไหนวะน่ะอันนี้กูงง
<laughs> ที่มันจะเป็นบันไดข้างล่างตรงกลางอ่ะ
ก็ เกาะบากี้เหรอ น่าจะใช่ นี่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 ใช่ไหม ที่มันเป็นแบบนั่นเนี่ยแป๊บนึงนะ
ไหน
น่าใช่นะคนดู
แบบจะได้ <laughs> ทำไมเธออู้ปลาเล็ด <laughs> ทำไมเธออู้ปะแลด
กูไม่รู้กูจะพูดยังไงเอ้าเธออยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงที่มันเป็นวงกลมอ่ะแล้วก็จะมีแบบทางเข้าเกาะข้างตรงกลางเลยแล้วก็จะมีผู้ชายสองคน
อะไร อะไร
ยืนอยู่
กูไม่รู้กูไม่รู้ ตรงไหนวะกูกูงงจริงๆ
แล้วก็บันไดสีน้ำตาลแล้วก็จะมีค่าหัวคนนึงใครไม่รู้
อะไรเข้า
อ๋อนี่ไง นี่ไงค่าหัวค่าหัวค่าหัวเองอะ KINGNONKD เนี่ย
มาใจไม่ตรงไหนวะเอ็งอยู่ตรงไหนนะตอนเนี้ย
เนี่ยมันขึ้นค่าหัวเองเนี่ย
ลู่ลู่แต่ แต่มันอยู่ตรงไหนแบบคนดูครับแป๊บหนึ่งนะผมขอหาแฟนผมแป๊บหนึ่งกูหาไม่เจอจริงๆนะโอเคคนดูครับผมรู้แล้วว่าแฟนผมอยู่ตรงไหนแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่ผมจะไปหาเธอก็เรามาสุ่มผลให้เธอก่อนอ่ะตอนนี้เธอใช้ผลอะไรนะ ผลอะไรที่เธอใช้อยู่ หืม
ก่อน
มังกรใช่ไหม เราว่ามังกรมันมันไม่ได้ดีนะเธอรู้ป่ะเนี่ย
รู้ใช้ไม่เป็นด้วย
ที่เราซื้อให้เธอใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันไม่ค่อยดีโอ้ โอ้สุ่มโอ้โห เราสุ่มได้ฟีนิกซ์ว่ะเธอ ลองใช้ฟีนิกซ์ไหม ลองใช้ไหมฟีนิกซ์
ไหนดีก็ได้หมดเลย
โอเค
อันไหนที่เธอว่าดีอ่ะ
เย้ได้ไหนเธอว่าดีอ่ะก็เราไงครับ <laughs> โอเค
อ้าว ผล
มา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 เดี๋ยวเราจะไปละมันอยู่ตรงที่ทหารเรือก็คือนู่นใช่ไหมโคตรไกลเลยว่ะมันจะเป็นป้อมใช่ไหมเป็นป้อมใช่ปะ เอ้า
โอ้ยโอ้ยตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วกดยังไงเอ้า
นั่นไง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  เอ้า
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 กดยังไงอะมันบังหน้าจอหมดเลยอะเธออ๋อโอเคออกละ
<laughs> ได้แล้วใช่ไหม โอเคนี่ไงเธอเรามาแล้วเห็นไหมเฮ้ยเย็ด
เอ้ ยเจอกันแล้ว
น่ารักจังอ่ะ อ่ะนี่ไปเอาไหม
เออเอา กดไงอะ
<laughs> ก็ ก็ดีเลยต้อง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 จูบผมก่อนเดี๋ยวคุณ จำไม่ได้เหรอคุณจูบยังไง
จริงป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูด่าเฮียอ่ะอ่ะลองลองกินดูลองกินดู
กดกินยังไงเอ่ย
กดดิก็คลิกก็กดหน้าจอไป คือคือผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงอะไรแฟนผมเขาใช้ในโทรศัพท์ใช่ไหม
อ๋อนี่ไงอีทอีทอีท
ก็คือว่ามันจะเล่นยากหน่อยนะครับในโทรศัพท์นะอันนี้ไม่ทราบเนาะอันนี้คือเขาเพิ่งเล่น
ใช่ เฮ้ย เป็น นกตัวสีฟ้า
ได้ยัง ใช่ไหนลองกดดิลองกด skill ดิมี skill ไหมลองกดดิ ไหน เอ้า เอ้า
เอ้า
เอ้าโทษโทษโทษ
ไปเลย
ขอโทษพี่ขอโทษพี่พี่เกิดไหนนะพี่
เอา
อ๋อพี่เกิดนู่น
เอาได้เองได้โอ้โหเองได้ได้ได้
มานี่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 
ได้
เวลเธอเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมแป๊บหนึ่งมานี่มานี่มานี่ นี่นี่ตามมาตามมาตามมาครับตามมาเลยตรงนี้ตรงนี้
เอาเอาเอาไหนอะ
มารับ quest ก่อนตรงนี้เร็วๆเอ้า
ไหนอะอ๋ออ๋อไหนอะ
นี่นี่
อ๋อเห็นอะไรเห็นอะไร
มานี่ ตามมา เล่นยากหน่อยตอนนี้คือฟันเป็นแล้วใช้ skill เป็นยัง
ไม่เป็นเนี่ยอันนี้ฟันใช่ไหมอันนี้ฟัน
คือ อ่าถ้ากด skill อะเธอจะเห็นด้านขวาใช่ไหมมันจะเป็น S อะไรเนี่ย U S E อะไรนั่นอะ U คือคือคือให้เธอกดแล้วเธอก็คลิกตรงหน้าหน้าจอเว้ยอ่ะลองลองกดสักอันดิ
อ่าใช่
เออเนี่ยคือ skill เข้าใจปะ
เอ้ย
เมื่อไรจะใช้ก็ได้
ฆ่าแม่งฆ่าแม่ง
มากดตรงนี้รับ quest ให้เธอรับ quest เป็นอันข้างบนสุดร้อยยี่สิบเธอเวลเท่าไหร่ร้อยยี่สิบใช่ไหม
ร้อยยี่สิบเจ็ด
เอานะเอาเลยเอาเลย
ฆ่าหัวเหรอ
ข้างบนสุด อ่าอะไรค่าหัวเลย
อ่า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 อันไหนอันไหนบนสุด
ก็รับ quest ไงอันบนสุดเลย C น่ะ C H I E น่ะ
โอเคกดละ
กดเลยแล้วก็ confirm
แล้วก็ confirm
เรียบร้อยได้ quest มาแล้วใช่ไหมให้ไปฆ่าแปดตัวใช่ไหม
อ่าเอ้ยใช่ใช่ใช่
มามามาออกมา ได้ได้ได้จริงๆใช่ไหมตอนเนี้ย
อ่าใช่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 มี quest ขึ้นละ
มามาตามมาครับตามมาครับมาเนี่ย คือคือคุณตามผมมาคุณต้องฆ่าพวกนี้นะแป๊บนึงทิพยามาใกล้ๆยามาใกล้ๆเดี๋ยวตาย อ่ะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้คุณ อ่ะ อาทิพจัดการเลย เอาเอา
เอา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 ฟันกูเนี่ย
เอาตัวใช้ skill ก็ได้กด skill ก็ได้ไม่ไม่ต้องเข้ามาฟันก็ได้ใช้ skill ใช้ skill เอา เออนั่นแหละสวย เยสเยสเยส โอเคตีอีกตัวเอาให้ได้เยสเอ้ยเอา <laughs> กระจอกจังอ่ะอ่อนเกินเดินมาที่เดิมเลย
อยู่แล้ว
มาที่เดิมเลย คือเธอไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้ใช้แบบตีอ่ะตีสดอ่ะเออเองแบบใช้ skill อ่ะเออใช้ skill เอาเอออยู่ไกลเอ้ากดดีๆใช้ skill Phoenix ดีกดกด
กดไม่เป็น
Phoenix ก่อนกด Phoenix อ่ะแล้วก็ใช้ skill ด้วยใช้ skill ได้เลย
อ้าวใช้ยังไง
ก็เหมือนเหมือนดาบเลยเธอยังงงอยู่เลย หนึ่งนะ ไปผมงงแป๊บนึงนะคนดู คือ เออใช้ skill ยังไม่เป็นนะตอนนี้ เออกด Phoenix อ่ะเออแล้วมันก็เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยนั่นแหละแล้วก็เล็งเล็งเล็งตรงนี้เล็งตัวมันอ่ะเออปล่อยเอออย่างนี้แหละสุดยอด
อ๋อ
เอ้ามันยังไม่ตายใช้ดาบใช้ดาบ skill ต่อเลยตัวแบบกำดาบแล้วเออแล้วก็ใช้ skill ใส่มัน เอออาจจะพูดคำเมืองขอโทษด้วยนะครับคนดู <laughs>
มีคำเมืองอะ
เอาเลยตีธรรมดาเลยตีธรรมดาเลยงั้นอ่ะ เออมานี่ก่อน มาบอกบอกเราก่อนกดเมนู ตรงหน้าจอมีเมนูไหม
เมนูโอเคมี
อ่าแล้วก็ stat
โอเค
เธออัพอะไรนำตอนเนี้ย อัพอะไรบ้างมีเลเวลเท่าไหร่ melee เท่าเท่าไหร่
อืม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 เลเวลเหรอ อ๋อเม
อ่า
เมเมลีใช่ไหมเลเวลเก้า
เอออัพ เก้าใช่ไหมแล้วก็อัพดาบนำใช่ไหมซอสนี่เท่าเท่าไหร่โอเคนะครับก็แฟนผมน่าจะอัพดาบนะครับนำนะสองร้อยตึงนะ สองร้อย
สองร้อยยี่สิบ
ใช่นะครับสองร้อยยี่สิบก็คือผมแนะนำอ่ะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ๆอ่ะผมแนะนำให้โอ้ผมแนะนำให้ไปเล่นพวก พวกนี่แหละนะครับผม
สองร้อยสิบสอง
เออพวกด่าโอเคนะครับคนดูครับเดี๋ยวผมจะแกล้งเขาแบบว่าด่าเขานะว่าเฮ้ยแม่งกระจอกจังว่าเล่นกากจังว่าเล่นโง่จังว่าอะไรประมาณนี้คนดูเข้าใจปะคือแบบจริงๆนะคนดูเออผมจะลองด่าเขานะครับผมแต่ผมบอกก่อน อาจจะมีแบบอาจจะมีน้ำตาซึมอ่ะคนดูโอเคปะคนดูเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันดีกว่านะทำไมเธอเล่นกระจอกจังวะเฮ้ยฮะถามเลยดิ
สองพัน
เธอ ฮะ อ้อนจังอ่ะ
เอาก็บอกว่าเล่นไม่เป็น
ทำไมเธอเป็นอย่างนี้วะคือคือคือแม่งโคตรกระจอกอ่ะ ฮะ
เออเออกระจอกกระจอก
โคตรอ่อนอ่ะแบบสอนไปแล้วมันก็ไม่ทำอ่ะ ฮะ ทำไมวะ มันเล่นยากมากเลยเหรอ ฮะ ถามมาเล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ยากดิ
โอ้ น่าเบื่อบางทีอ่ะสอนไม่ไม่รู้จักจำอ่ะ ฮะ ทำไมทำไมเธอเธอเธอเล่นกากขนาดนี้วะอันนี้อันนี้ถามจริงๆเราเราสอนเธอหลายรอบแล้วนะ ฮะ น่ะน่ะ ใช้ skill ก็ได้นะแล้วเธอไม่ตีเวลาอยู่ใกล้มันเออ โอ้
บอหน้าจอมันข้างมันขึ้นอย่างบอกฮู้
เนี่ยโคตรกระจอกเลยนะโคตรกระจอก
ตัวจะดูไปถึงไหนเนี่ยโอ้
อ่อนน่ะเข้าใจปะ ทำไมกระจอกขนาดนี้มาเธอคือมันบางทีมันก็มันก็หมดอารมณ์สอนนะเว้ย ไก่ทำคลิปแบบมันอินดี้กับคนอื่นน่ะมันดูดิดูดิโอ้โหแล้วปล่อยให้มาตีโอ้โหเออ สอนไปหลายรอบแล้วนะ โห เล่นอย่างนี้
โอ้ยกดอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็ไปอ๋อ
เล่นกระจอกไง เอ้าขอโทษขอโทษถูกกดตี โทษที
ตีเบิ้ล
เออโทษทีโทษทีโทษที
บาเล่นแล้ว
เอ้า ทำไมไม่เล่น
บาเล่นแล้ว
เอ้างอน เอ้า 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 ไม่เล่นแล้ว ฮะ
ตัวดาเพิ่นจริงจังเลยเนี่ยอู้
เอ้า อะไร เล่นโคตรกระจอกเล่นโคตรช้าโคตรลีลา เล่นชาตัวเป็นขน น่ะน่ะน่ะ เหมือนโหดอ่ะ เอ้าแล้วก็เงียบ แล้วคุยทำทำเสร็จยัง
ทำเอา
เอ้า ร้องไห้ ขอโทษครับพี่โทษโทษโทษพี่ผมผมผมแกล้งพี่ พี่ พี่
คนหัวตัวแกล้งแต่ตอนแรกตัวจะแกล้งปะล้อ
เอ้า เอ้าแล้วหัวร้อนเลย
ตอนแรกตัวอู้แต่
เอ้า แล้วแต่ ขอโทษครับพี่อะไรมาไม่มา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 เราไม่ฟาร์มด้วยกัน
มาเอามาเอามาเอา
เอ้า มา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 ขึ้นเรือนี่มามา มา เร็วมานี่เร็ว จะร้องไห้ร้องไห้ทำไม เนี่ย ขึ้นเรือเป็ดมา
มาขึ้นเรือคนกระจอก
โอ้โห โคตรแรง มาดิมาดิน้องไอ้กระจอกมาซบอุ้ยโทษทีเอาโอ้โห
แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
ขนาดขึ้นเรือยังตายอะคนดูดูดิโอเคครับ
ไม่เอายิง
คนดูครับเดี๋ยวเราจะพาแฟนผมผมทำการเดินเรือนะครับ <laughs> คือคือเอาง่ายคือคือเองเล่นไม่ไม่เป็นใช่ไหม
ไม่
โอ้โหสงสารจัดเลย
เออเอาแล้วไม่อยากยิงแล้ว
เอางี้เอางี้เอางี้เธอ
มันเปลืองกระสุน
ถ้าเกิดว่าคนดูด่าด่ามาเราว่าเฮ้ยเราเราไม่ด่าแฟนแรงเงี้ยเธอเธอเธอคิดยังไงอ่ะ เธอให้อภัยเราไหมอ่ะฮะ
ไม่ไม่ไม่เอา
โอ้โหคนดูลุมด่ากูแน่เลยอ่ะเอ้าทำไมอ่ะเธอ โอ้ ก็แค่แกล้งเล่นทำไมแต่เธอกระจอกจริงอ่ะ
รู้อยู่ว่าแกล้งแต่ตอนตอนแรกไม่ได้แกล้งไอ้อ้น
เอ้าแกล้งครับแกล้งแต่แรกแล้ว
ไม่ไม่ได้แกล้ง
โอ้โคตรกระจอกเลยแม่งอ่อนวะเฮ้ยโทษพี่โทษพี่
กูบอกว่าไม่อยากยิงปืนแล้วไม่อยากยิงปืนแล้วหนูบอกว่าหนูไม่อยากยิงปืน
ใช่เหรอ โอเคนะครับก็ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคนดูครับ
อืม แล้วลงยังไงเนี่ยลงยังไง
ก็ก็ก็พาพาแฟนฟาร์มนะดูดิดูเขาพูดกับผมแต่ละคำเดี๋ยวคนดูก็ดูเอาแล้วกัน คือแบบเขานั่นแหละคนดูครับเขาไม่ได้น่าน่ารักเหมือนกับที่คนพูดนั้นนะที่คนคิดนะเขาบอกว่าคนดูแบบ คือแบบเล่นก็กระจอก
หันปืนไปทางคิงนอนได้ไหมอ่ะ
อ่ะจะยิงกู
มันหันได้ไหมอ่ะ
จะยิงผมเหรอ โอเคมาเธอมาปิดคลิปมามามาปิดคลิปก่อนมาเร็วๆกระโดด
มันหันได้ไหมอ่ะ ไม่ไม่ลงลงไม่เป็น กระโดด
เออ
โอเค
กระโดดมากระโดดมา
เอ้า
เอากระโดดเออ <laughs> โอเคเอา <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเธอเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าพูดแรงใส่แฟนผมขอโทษด้วยเมื่อกี้ผมแกล้งเล่นไงคนดูแต่กูพูดตรงนะไม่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 เล่นไม่เป็นจริงโคตรกระจอกเลยอะโทษทีพี่
ครับผม
โอเคก็แต่คลิปนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมเนาะกดไลค์ subscribe ผมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไปสอนแฟนผมให้เยอะกว่านี้นะครับผมตอนนี้เขายังกระจอกบัดซบอยู่เฮ้ยโทษทีเธอ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะเธอเนาะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะดูนะครับก็อาจจะฟาร์มแป๊บเดียวแหละแต่ว่าคลิปอะเวลาผมทำคลิปแฟนก็จัดแบบฮาๆแบบนี้แหละนะครับผมกินเกรียนแล้วก็ด่ากันอะไรเงี้ยเออคนดูอยากชอบก็กดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหนัดเขาอยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าอ่าพาแฟนฟาร์มอะไรเงี้ยอาจจะฟาร์มไม่จริงจังขนาดแบบเฮ้ยฟาร์มแบบฟาร์มเวลแบบรัวๆแบบแบบเออจนตันงี้ผมไม่ทำหรอกผมจะไปทำคลิปก็คือผมจะทำคลิปคือเกรียนๆแบบนี้แหละนะครับโอเคสคริปต์นี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยเนาะเธอเนาะ ก็นี่เป็นรายการแรกที่แฟนผมมาเล่นด้วยนะครับผมก็เอาเอาง่ายเธอเศร้าเศร้าเศร้าไหมเมื่อกี้ที่โดนด่า
เจ้าจะร้องไห้แล้ว
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆจะให้จริงเหรอ
ไม่
ฮะ
เออ
ใช่เหรอ
ให้แต่เนี่ย
โอ้โหจริงเหรอเอาดี
เอามึงได้เออ
ๆ คุณดูดูดิท่าแท้เขาออกแล้วว่าอะไรกัน พูดนี้ก็มึงอะไรก็มึงเลย
กับตัวดาเปิล
อ๋อโอเคครับขอโทษครับพี่โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะเธออยากฝากอะไรถึงเด็กๆบ้าง ฮะ
กดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าชอบแบบนี้ก็บอกนะ
เออใช่ถ้าเกิดว่าชอบอย่างนี้ก็บอกๆใช่นะครับแล้วก็จะมากระทืบกันบ่อยๆด้วยเอ้ย
มาเล่นด้วยกันบ่อยๆจะชื่ออะไร
นี่ไงนี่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 
นี่นี่นี่ เอามันฆ่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
Make sure it stands up for us. First,